สวัสดีค่ะ ทุกคนมากินมะม่วงน้ำปลาหวานแซ่บ มากินเด้อมากินเด้อ ใครไม่มากินอด ไม่ได้กินเด้อ มากินเด้อจ้าน้ำปลาหวาน แซ่บ รสชาติเข้มข้น มากินบ่กินบ่ มากินด้วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวยายจะไปธุระแล้ว ใครจะกินก็มาเด้อมาเด้อ สวัสดีทุกคนเด้อจ้ามากินด้วยกันนะคะ มาแซ่บ มาแซ่บมาแซ่บ มากินเด้อมากินเด้อ ใครจะไม่มากินตอนนี้ก็เสียใจหลาย มากินได้เลยมากินได้เลย FC มากินมะม่วงน้ำปลาหวานกันจ้า มามามา กินเสร็จแล้วจะไปข้างนอกเด้นี่ มาเด้อมาเด้อโอ้ยมือติดน้ำตาล จะไปจิ้มโทรศัพท์ จิ้มไม่ได้ โอ้ยไปล้างมือกันเด้อ มาแล้วนี่มะม่วงหาวก็มีนะ FC นะคะ รู้ไหมยายกินอยู่ตั้งนานอ่ะ ตั้ง5 นาทีทางนี้ยังไม่ได้นาทีเลยยาย stop ไว้ยายลืม <laughs> น่ากินมากแซ่บมาแซ่บนะกันเด้ออันนี้มะม่วงหาว อันนี้น้ำปลาหวานมายั่วๆโอ้ยใครที่อยากกินมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็มาได้เลยนะคะมะม่วงหาวนี่จะอร่อยมากเป็นพิเศษขอบคุณนะคะให้หัวใจยายมาด้วยนะคะ คุณอะไรเนี่ยคุณอำนวยบอก ใช่ไหมคุณอะไรอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ คุณอัมพัก อันใด โอ้ยยายเหลียวไปเห็นตัวหนังสือ เดี๋ยวเดี๋ยว ลงไหลก่อนเด้อขอบคุณหลายๆให้หัวใจมาก มะม่วงหาว เป็นยาระบายชนิดหนึ่งด้วย มันดีด้วยมะม่วงหาว มะนาวโห่ แซ่บ ฟังเสียงกรอบ มีประโยชน์หลายอย่าง มันยังไม่แก่นะ ถ้ามันแก่มันจะแดง อันนี้มันยังอ่อนอยู่ มันกำลังเป็นลูกขาวๆสีชมพูนิดเดียว ถ้ามันชมพูทั้งหมดต้น มันแก่ ทั้งลูกอ่ะ เป็นยาระบายชนิดหนึ่ง สดกระหน่ำ อร่อยมาก อร่อยคนละแบบ โอ้ย มาหั่นอันนี้เอาต่อ ดู น้ำปลาหวาน คน มาแซ่บ มาแซ่บ คลิปนี้ใครไม่มากินจะเสียใจ แซ่บ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คนดู 100 ขอบคุณ โอ้ย อร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างเลย ยั่วๆ ยั่วๆ สดๆ ใหม่จากต้น เอา FC เอา ฝนก็ตกละ ฝนตกไม่มีเสียงร้อง <laughs> ฝนตก ฝนตก ฝนตกแล้ว เย้ มันร้อนมาก ดีใจ ดีใจ ฝนตกแล้ว ฝนตก ได้ แซ่บเด้อ ยูทูบมันเข้ามาเตือนยายอีกแล้ว อร่อย ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว ฝนตก ฝนตก โอ้ ฝนตก เดี๋ยวให้ดูฝนตก ฝนตก สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ ฝนตก